สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แล้วก็แฟนนางงามทุกๆคนนะคะ ขอเรียงไพ่ก่อน คือมี FC คอมเมนต์มา มีแฟนนางงามคอมเมนต์มาว่าขอ Slovak Republic Slovak Republic ใช่ไหมแกทำไมเขาเปลี่ยนเป็นสโลวาเกีย แต่ก่อนเขาใช้สายสะพาย Slovak Republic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  อย่างนี้เหรอ หรือว่ามันยาก สโลวาเกียอย่างนี้เหรอ ง่ายกว่าใช่ไหมสโลวาเกียง่ายกว่าสโลวักใช่ไหมอ่ะ มาดูกัน ส่วนตัวก็มองว่าสวยนะ อ่ะ 3 ใบ คือหน้าชัดดี คมดี แต่ปีนี้รอบ 30 เลยเหรอ 30 คนเลยเหรอ 2 ถ้วย 5 ไม้เท้า 7 ไม้เท้า ยากอยู่เหมือนกันนะ คือ 2 ถ้วยเนี่ย ความเป็นเทส ความเคมี ความจริต ความอะไรอย่างเงี้ย อาจจะถูกใจหลายๆคน กรรมการเจ้าของเวทีหรืออะไรเงี้ย คือนางอาจจะเป็นคนที่เคมีเข้ากับคนได้ง่าย อะไรอย่างเงี้ย การเข้าหาคน การชนแก้ว การ enjoy การลันลา ดี แต่พอมันเป็นไพ่ใบเนี้ย 5 ไม้เท้าเนี่ย อุปสรรค อุปสรรคมาจากภายในแล้วก็มาจากภายนอก ภายในคือความย้อนแย้งของตัวเอง จะซ้ายไม่ซ้าย จะขวาไม่ขวา มันเหมือนว่าจะไปทางไหนก็ไปไม่สุด พอมันไม่ซ้าย พอมันไม่ขวา ลุกมันเลยออกมาครึ่งครึ่งกลางๆ ดูขัดแย้ง ดูย้อนแย้ง บางวันก็ดี บางวันก็เสื้อผ้าหน้าผมไม่ให้ความร่วมมือกับตัวเอง ตีความแบบนั้นก็ได้ แต่ความหมายอีกอันนึง 5 ไม้เท้าหมายถึงอุปสรรค ปัญหา การขับเคี่ยว หรือการแข่งขันสูง เพราะฉะนั้นพอมันเป็นความหมายไพ่แบบนี้งานหินอยู่นะ พอสมควรเหมือนกัน อ่ะ ใบที่3 ใบที่3ก็เหมือนกัน 7 ไม้เท้า 30 ลิขิตฟ้า 70 ต้องฝ่าฟัน เคี่ยวลากดิน เหนื่อย นี่ว่านางอาจจะมีปัญหาเรื่องของการพูดและการสื่อสารปะ เพราะว่าไพ่ใบนี้การเจรจาตึงเครียด ดูเครียดเครียด พูดไม่รู้เรื่องหรอ หรืออาจจะมีปัญหาการใช้ภาษาหรือยังไง หรือการสื่อสารแบบ เนี่ย เพราะว่าไพ่ใบนี้หมายถึงทัศนคติและการสื่อสาร สื่อสารน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับการพูดหรือการสื่อสารอะไรหรือเปล่า แต่ไพ่ใบนี้คือความสู้ตาย เขี้ยวลากดิน ไม่กลัว สู้ สู้ยิบตา สู้แบบสู้ตายอ่ะ 30 ลิขิตฟ้า แต่ 70 ฉันสู้ตาย ไพ่ใบนี้เป็นไพ่สู้แล้วสำเร็จนะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาและอุปสรรคอยู่เยอะพอสมควรเหมือนกัน อ่ะ วิบากเยอะนิดนึงนะ สโลวาเกียเนี่ย แต่สวยนะ ส่วนตัวก็ชอบนะ สวย 30 คน The Star ก็ต้องให้นะแก The Star ดาวจรัสฟ้าเนี่ย ความสุขสว่าง ความออร่าเนี่ย สัญลักษณ์ของ The Star เป็นความหมายเชิงบวก ถ้า 30 คนสุดท้ายในส่วนตัวไพ่ยิปซี ให้เข้านะ ดูมีออร่า ดูเจิดจรัส ดูแบบเด่น ให้ความเด่น ให้ความออร่าในรอบนี้ อ่ะ The Star ค่อนข้างชัดเจนความหมายดี แล้ว 12 ไหวไหม 30 ตัด 12 สโลวาเกียไหวไหม The Moon เลยค่ะ จบ The Moon เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของพระจันทร์คว่ำหน้าหมาหอน สัญลักษณ์ของความไม่มั่นใจ ความกลัว ความกังวล ความวิตก ความสับสน ความหมายของไพ่หมายถึงความกังวลทำได้ไม่ดี ความเคว้งคว้าง ความอ้างว้าง ความโดดเดี่ยว ความเหงา ความเศร้า พูดง่ายๆ ความรู้สึกไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ของความผิดหวัง ไม่สมหวัง ความหม่นหมองภายในใจ ความทุกข์ ความเศร้า อีกความหมายหนึ่งก็กลัวโดนแฉ โดนเปิดโปง หรือมีเรื่องลับลมคมในอะไรลับๆ โดนสกัดดาวรุ่ง โดนตัดขาหลอก โดนใส่ร้ายอะไรเงี้ย มันตีความได้หลายกรณี เพราะฉะนั้นไพ่ขึ้นแบบนี้ก็ให้แค่ 30 คนสุดท้ายก่อน เพราะว่าไพ่ The Moon มันเป็นความหมายที่มีแต่ความกังวล ก็เลยรู้สึกว่าอะรอบชุดว่ายน้ำอาจจะทำได้ไม่ดีด้วยหรือเปล่า หรือมี something หลายสิ่งหลายอย่าง ความย้อนแย้ง ความกังวลเยอะแยะมากมายไปหมด เพราะฉะนั้นแฟนคลับสโลวาเกียอย่าว่ากันนะ ให้แค่ 30 คนสุดท้ายก่อนเนาะ แล้วไพ่ค่อนข้างชัดเจนไม่ย้อนแย้งเลย 30 คนไพ่ดีมาก แต่ไพ่รอบ 12 คนสุดท้ายได้ The Moon ก็ต้องทำนายตามนี้ ยังไงส่งกำลังใจให้นางนะคะ สวัสดีค่ะ